สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า หนีคดีเข้าป่า ซึ่งเรื่องนี้ครับ คุณผู้เล่าเขาบอกเอาไว้ว่า มันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาไปกระทำผิดมา แล้วได้หลบหนีเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งในทางคดี คุณผู้เล่าเขาก็บอกเอาไว้ว่า เขาอาจจะขอละไว้ จะไม่บอกสิ่งที่เขากระทำผิดมา แต่จะขอเล่าในส่วนของความหลอนที่เขาได้เจอมา ว่ามันน่ากลัวมากขนาดไหน ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลย จะได้ง่ายต่อการเล่าและก็ง่ายต่อการฟังด้วย เรื่องราวของผมต้องขอย้อนไปเมื่อประมาณสัก10 ปีก่อน ซึ่งมันเกิดขึ้นหลังจากที่ผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าไอ้จัน ที่กำลังอยู่ในวัยคึกคะนองอยู่ในวัยรุ่นกันเลย ได้ไปกระทำความผิดด้วยกันมา และพอหลังจากที่หลบหนีมาถึงบ้านนะครับ แม่ย่าของผมแกก็บอกว่า แกรู้จักชนเผ่าอยู่กลุ่มหนึ่ง แล้วถ้าหากผมกับเพื่อนไม่อยากโดนจับ ก็ให้ผมกับเพื่อน หลบหนีไปอยู่กับชนเผ่ากลุ่มนั้น แล้วก็ให้ผมบอกว่า แม่ย่าเป็นคนฝากมา แล้วพวกผมเนี่ยจะปลอดภัยในช่วงเวลาที่อยู่กับเขา ในตอนนั้นก็ต้องบอกเลยครับ ว่าแม้ผมจะไม่อยากไป แต่ผมก็ไม่มีทางเลือก เพราะถ้าหากโดนจับขึ้นมา ก็อาจจะติดคุกตลอดชีวิต หรืออาจจะขยับไปถึงโทษสูงสุดที่ว่า ผมกับเพื่อนจะต้องโดนประหารชีวิตทำให้ในคืนนั้น หลังจากที่แม่ย่าบอกทางให้ไป ผมกับไอ้จันก็ออกเดินทางกันเลย โดยที่เอาข้าวไปแค่คนละห่อ กับเสื้อผ้าอีกคนละชุดสองชุด จะได้เดินเท้ากันเข้าไปง่ายๆในคืนวันนั้น ผมกับไอ้จันก็เดินกันตลอดทั้งคืน หลังจากที่เดินไปเรื่อยๆผมกับไอ้จันก็ไปถึงชนกลุ่มน้อยตรงนั้น วันนั้นเมื่อไปถึง ผมก็เข้าไปพูดคุยกับเขา แล้วก็บอกว่าแม่ย่าของผมเนี่ย ชื่อนี้ชื่อนี้ เป็นคนฝากมา แล้วผมเนี่ยจะขอมาอยู่ด้วยสักพักหนึ่ง และพอเขาเห็นว่า ผมพูดชื่อแม่ย่าถูก พูดลักษณะรูปร่างถูกหมด เขาก็เลยบอกว่า งั้นก็โอเค ได้เลย งั้นมาอยู่ด้วยกันนี่แหละ เดี๋ยวจะพาไปอยู่ที่บ้านท้ายชุมชน ตอนนั้นพอไปถึงท้ายหมู่บ้าน ผมก็เห็นว่าที่ตรงนั้นนะครับ มันมีกระท่อมว่างอยู่หลังหนึ่ง ลักษณะเป็นกระท่อมเก่าๆ อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านออกมา แต่ถึงแม้ว่า สภาพจะดูแย่จะดูโทรมมาก แต่ผมก็คิดเลยครับ ว่าไม่เป็นอะไร อย่างน้อยก็มีที่ซุกหัวนอน คือไม่ต้องไปอยู่บ้านคนอื่น หรือว่าต้องไปนอนใต้ต้นไม้ไปนอนกลางดินกินกลางทรายแบบนั้น ก็เลยทำให้ในสายวันนั้น หลังจากที่เข้าไปในกระท่อม ผมก็พบว่า ด้วยความที่เป็นชนเผ่า เป็นหมู่บ้านที่อยู่ตามป่าตามเขา และก็เป็นกระท่อมหลังสุดท้ายด้วย และพอผมเข้าไป ก็คือมันไม่มีอะไรเลย มีแค่ที่นอนมีผ้าห่มเก่าๆ และก็เสื้อผ้าของเจ้าของเดิมที่ทิ้งไว้ คือน่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ได้รับบริจาคมา แล้วก็มีมุ้งไว้กันยุง กับเตาฟืนเล็กๆเอาไว้ทำอาหารกินแค่นั้น และด้วยความไม่มีทางเลือก ผมกับไอ้จันก็ใช้ชีวิตอยู่ไป จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่ผมกับไอ้จัน ได้รับรู้มาว่า ทางการที่อยู่ด้านนอก คือทั้งพวกตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่ต่างๆกำลังตามล่าพวกเราอย่างหนัก แล้วก็รู้ตัวเลยว่า อาจจะต้องอยู่ที่นี่อีกเป็นสิบสิบปี หรืออีกกี่ปีก็ไม่รู้ครับ กว่าที่จะหมดอายุความ ก็เลยทำใจแล้วก็ พยายามปรับตัวให้เข้ากับที่นี่ให้ได้ จนมีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมกับไอ้จันเนี่ยเริ่มปรับตัวได้แล้ว แล้วก็เริ่มใช้ชีวิตเข้ากับคนที่นี่ เริ่มรู้จักคนนู้นคนนี้ แล้วก็เลยพยายามทำตัวให้มีประโยชน์ ในตอนนั้น พวกเราก็เลยได้ไปรู้จักกับพรานคนหนึ่ง ชื่อว่าพรานกุย ซึ่งพรานกุยเนี่ยครับ ก็เป็นชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ แต่เป็นคนที่ชอบออกไปล่าสัตว์ แล้วก็ชอบเข้าไปในป่าอยู่เป็นประจำ ผมก็เลยคิดว่า จะให้กินแต่ผลไม้กินแต่ผักเนี่ยก็คงไม่ไหวแล้ว คือก็อยากจะกินเนื้ออยากจะกินเยอะๆ ไม่ได้รอของที่ชาวบ้านแบ่งให้ สรุปง่ายๆก็คือ ผมเนี่ยอยากจะเข้าไปล่าสัตว์กับพรานกุย เพราะถ้าหากว่าพวกเราไม่ทำ ไม่เข้าไปล่าเอง มันก็ยากมากเลยครับ ที่จะได้กินของดีๆ พอหลังจากที่คิดแบบนั้นปุ๊บ มันก็มีอยู่คืนหนึ่ง ที่ผมนะไปขออนุญาตพรานกุย โดยที่บอกกับแกว่า ผมอยากจะเข้าป่าไปกับแกด้วย จะได้ไปช่วยทำนู่นทำนี่กับแก ซึ่งหลังจากที่ขอไปปุ๊บ ทางพรานกุยก็อนุญาตครับ แล้วพรานกุยก็บอกว่า ถ้าหากผมกับไอ้จันจะเข้าไป ก็ให้เดินตามแกไป ห้ามเดินแตกแถว ห้ามเดินไปไหนคนเดียว แล้วก็ห้ามขานรับ หรือแม้กระทั่งห้ามจับ ห้ามหยิบอะไรที่พวกเราไม่รู้จักกลับมา ตอนนั้นพวกเราก็รับปาก คือจังหวะนั้นนะครับ อะไรก็ได้อยู่แล้ว ยอมที่จะทำตามหมด สุดท้ายพรานกุยก็เลยให้พวกเราตามไปด้วย ซึ่งในคืนนั้น หลังจากที่เดินกันไป ก็ปรากฏว่า ด้วยความที่ป่าตรงเนี้ย เป็นป่าปิดแล้วก็อุดมสมบูรณ์มาก ก็เลยได้เจอทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ แล้วเมื่อเจอสัตว์อะไรที่พอจะกินได้ พรานกุยแกก็จะยิง จนกระทั่งในวันนั้น เวลาน่าจะผ่านไปถึงประมาณสักเที่ยงคืน พรานกุยก็ยิงมาได้ 4-5 ตัว แล้วก็ส่งมาให้พวกเราช่วยถือ เพื่อเป็นการปรับตัวแล้วก็ซึมซับสิ่งต่างๆ แล้วก็พาเดินลึกต่อเข้าไป แต่ในตอนนั้นนะครับ ตอนที่กำลังจะเดินต่อลึกเข้าไป พรานกุยแกก็หันมา แล้วแกก็ย้ำกับพวกเราว่า ต่อจากเนี้ย ไม่ว่าจะเห็นอะไร หรือได้ยินเสียงอะไร ก็ห้ามทัก แล้วก็ห้ามขานรับเป็นอันขาด แล้วก็ให้เดินตามหลังข้ามา อย่าแตกแถวไปไหนทั้งนั้น พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมกับเพื่อนก็รับปาก แต่ก็ยอมรับเลยครับว่า ผมกับเพื่อนก็ไม่ค่อยใส่ใจมาก เพราะเอาเข้าจริงๆ พวกเราก็หามากพอสมควร แล้วก็ไม่ค่อยกลัวอะไรมากขนาดนั้น คือกับคดีที่ก่อมา พวกเราก็ยังทำมาได้เลย คือคิดในใจว่า ผมกับไอ้จัน น่าจะผ่านอะไรมามากกว่าพรานกุย แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่ไม่ใช่คนพื้นที่ยังไม่ชินกับพื้นที่ ก็เลยทำตามที่เขาบอก ก็ถือสัตว์ที่ยิงได้แล้วก็เดินตามพรานกุยเข้าไปด้านใน หลังจากนั้นก็เดินกันเข้าไปเรื่อยๆ พอเข้าไปถึงในจุดจุดหนึ่ง ซึ่งจากที่ผมเห็น มันเป็นเหมือนกับบ่อดิน คล้ายๆกับบ่อโคลนอะไรสักอย่าง โดยที่พรานกุยเขาก็บอกว่า พื้นที่ตรงเนี้ย เขาเรียกว่าโป่งสัตว์ ซึ่งก็คือดินโป่ง คือมันเป็นสถานที่ที่ในตอนกลางคืน ก็จะมีสัตว์มาออกหาแร่ธาตุกินกัน พอหลังจากที่ไปถึงตรงนั้น พรานกุยเขาก็บอกว่า ตรงเนี้ย มันอันตราย แต่สิ่งที่แลกมาก็คือ จะมีสัตว์มาให้ยิงหลายตัว แล้วส่วนมากก็จะเป็นสัตว์ใหญ่ แล้วหลังจากนั้น แกก็ชี้ขึ้นไปด้านบน และพอผมกับเพื่อนมองขึ้นไป ก็ได้เห็นว่า บริเวณตรงนั้นนะครับ มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง และพอผมแหงนมองตามขึ้นไป พวกเราก็ได้เห็นว่า บนต้นไม้ต้นนั้น มันมีห้างเอาไว้ส่องสัตว์ คือลักษณะเหมือนกับเป็นแท่นไม้ เป็นที่นั่งอยู่ด้านบนสูงเลย ซึ่งพรานกุยก็บอกว่า ตรงเนี้ย แกเป็นคนทำเอาไว้เอง ตอนนั้นแกก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพวกเรา3 คน ปีนขึ้นไปซุ่มกันอยู่ด้านบนนี่แหละ แล้วคืนเนี้ย พวกเราจะนอนกันด้านบนนี้ แต่คุณผู้ฟังครับ ตอนที่พวกเรากำลังจะขึ้นไป มันได้มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น แบบที่ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้นก็คือ ในตอนที่ผมกำลังยืนคุยกับพรานกุย และพอผมหันหลังกลับไป ผมก็ได้เห็นว่า ไอ้จันเพื่อนของผม มันได้ยื่นมือซ้าย ไปจับมือกับผู้หญิงคนหนึ่ง คือผมทั้งตกใจทั้งงง แล้วก็ไม่รู้เลยว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แต่ที่เห็นแล้วสัมผัสได้ก็คือ ผู้หญิงคนนี้สวยมาก แล้วสิ่งที่ไม่อยากเชื่อเลยครับ หลังจากที่เห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็ได้เห็นอีกว่า ผู้หญิงคนนี้มีเขี้ยวงอกออกมาจากปาก แล้วก็งุ้มลงมาจนเกือบถึงคาง แล้วการแต่งตัวก็คือ เธอใส่เสื้อคอกระเช้า นุ่งผ้าถุงยาวถึงข้อเท้า ตอนนั้นผมก็ร้องตะโกนเลย เฮ้ย ไอ้จัน มึงทำอะไรวะ มึงไปจับมือใครมา แล้วเพียงเท่านั้นแหละครับ ตอนที่ผมกำลังจะพูดต่อ พรานกุยแกก็ผลักผมเลย แล้วก็บอกว่า เอ็งอะรีบปีนขึ้นต้นไม้ไป แล้วก็เห็นว่าพรานกุยเอาปืนเล็งไปที่ผู้หญิงคนนั้น แต่แกก็ไม่ยิงนะครับ แกหันกลับมายิงขึ้นฟ้า คือเฉียดต้นไม้ที่ผมอยู่ไปนิดเดียว แล้วแกก็ตะโกนด่าสาปแช่ง ด่าหยาบคายคือ พูดทุกสิ่งทุกอย่างที่แกนึกได้ แล้วก็เห็นว่า พรานกุยแกก็รีบปีนต้นไม้ขึ้นมาเหมือนกัน แต่ทว่าด้วยความรีบของแก แกได้ปีนขึ้นไปอีกต้นหนึ่ง ตอนนั้นผมก็ตกใจมาก คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายในแบบไม่ถึง1 นาที แล้วผมก็ไม่รู้จริงๆว่าผมได้เห็นอะไร แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้น จูงมือของไอ้จันแล้วก็วิ่งหนีไป โดยที่พรานกุยบอกว่าให้ทำใจ เพราะพวกเราสองคนคงตามไม่ได้แล้ว แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ คือสุดท้ายแล้ว ไอ้จันจะเป็นอะไร ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป คือในวินาทีนั้น ผมช็อกเลย แล้วผมก็เชื่อว่า ถ้าใครที่เจอแบบผม ก็น่าจะช็อกเหมือนกัน คือเห็นเพื่อนของตัวเอง ถูกจูงมือไปกับใครก็ไม่รู้ แล้วก็หายไปในป่าที่มืดมาก จนผมเนี่ยมือไม้สั่นหมด แล้วสถานการณ์ตอนนั้นก็คือ ผมกับพรานกุยเนี่ย อยู่กันบนต้นไม้คนละต้น แล้วก็ห่างจากพื้นดินประมาณสัก 5-6 เมตร แล้วก็ไม่ใช่ต้นที่มีห้างด้วย แล้วพอมองลงไป ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า ตอนที่ขึ้นมา ผมปีนขึ้นมาได้ยังไง ตอนนั้นพอทุกอย่างสงบลง พรานกุยแกก็ตะโกนมาว่า ทำอะไรไม่ได้แล้ว จับกิ่งไม้เอาไว้ให้มั่น แล้วถ้าหลับได้ก็หลับไป แต่เอ็ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ห้ามตกลงไปข้างล่างเด็ดขาด แล้วด้วยความกลัว ด้วยความอะไรต่างๆที่เห็นมาทั้งหมด ผมก็พยายามกอดต้นไม้เอาไว้เพื่อที่จะไม่ตกลงไป แล้วก็เห็นว่า ตัวของพรานกุยเอง แกไม่ได้พักสายตา คือไม่ได้นอนหลับเลยทั้งคืน แล้วแกก็เอาแต่เด็ดใบไม้ จากต้นที่แกปีนอยู่ มาท่องคาถาอะไรก็ไม่รู้ครับ พอท่องเสร็จปุ๊บ แกก็ขยำขยำ แล้วก็โปรยลงไปด้านล่าง จนเวลาก็มาถึงตอนเช้า ที่ผมหลับๆตื่นๆ ก็คือนอนไม่หลับด้วยกลัวว่าจะตกต้นไม้ แล้วพอเช้าปุ๊บ ผมก็เห็นพรานกุยแกลงไป แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวพวกเราสองคน จะเดินเข้าไปหาไอ้จันด้วยกัน แล้วพอแกพูดแบบนั้นปุ๊บ ผมก็เลยถามว่า ไอ้สิ่งที่เห็นเมื่อคืน มันคืออะไร แล้วไอ้จันเนี่ย มันจะรอดชีวิตหรือไม่ พรานกุยเขาก็เลยบอกว่า สิ่งที่เห็น คือเสือสมิง แล้วคนส่วนใหญ่ที่เจอ มักจะไม่รอด แล้วแม้กระทั่งพ่อของพรานกุยเอง ที่เป็นคนมีวิชาอาคม มีประสบการณ์มากกว่าแก ก็ตายเพราะเสือสมิงเช่นกัน พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมก็น้ำตาซึมเลยแล้วก็ทำใจ ได้แต่คิดว่า ไอ้จานก็คงไม่รอดแล้วเหมือนกัน แล้วก็ไม่น่าเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่เลย นอนอยู่ที่กระท่อมก็ดีอยู่แล้ว หรือออกไปติดคุกก็ยังดีกว่า แล้วหลังจากนั้น ผมก็เลยลงมาจากต้นไม้ แล้วก็พยายามทำใจ พยายามตั้งสติ แล้วก็เดินตามหลังพรานกุยเข้าไป ซึ่งในตอนนั้น ด้วยความที่ตั้งใจว่า จะไปตามหาไอ้จัน พรานกุยแกก็เลยเดินตามรอย คือแกก็ดูไปตามพื้นดินนะครับ แล้วลักษณะที่ผมเห็นก็คือ มันเหมือนกับมีรอยเดิน แล้วพอเดินไปสักพักหนึ่ง ก็ปรากฏว่า จากรอยเดินที่เหมือนกับมีสี่เท้าสองคน มันก็เหลืออยู่แค่สองรอย ส่วนอีกรอยหนึ่ง คือเหมือนกับว่า ตัวของไอ้จัน มันถูกลากไปกับพื้น จนเมื่อเดินไปเรื่อยๆ พอพรานกุยพาเดินไปถึงจุดหนึ่ง จากที่ผมหมดหวังไม่มีหวังแล้ว ผมก็ไม่อยากเชื่อเลยครับว่า ผมจะเห็นไอ้จัน มันนอนสลบอยู่ที่หน้าโขดหิน และพอเห็นแบบนั้นปุ๊บ พวกเราก็วิ่งเข้าไป และพอไปถึงตัวของไอ้จัน พวกเราก็เห็นชัดเลยว่า ตัวของไอ้จัน อยู่ในลักษณะที่เสื้อผ้าขาด ตามตัวมีแต่บาดแผล คือเหมือนกับว่า โดนเขี้ยวโดนเล็บ คือโดนทำร้ายอะครับ แล้วก็นอนหมดสติจมกองเลือดอยู่แบบนั้น แล้วสิ่งที่ผมเห็นอีกอย่างก็คือ มันเหมือนกับว่ามีใบไม้ครับ หรือว่าเป็นใบอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ คือมันเหมือนกับใบที่พรานกุยเขาเด็ดแล้วก็ ท่องคาถาอยู่บนต้นไม้ครับ แล้วก็ที่โปรยลงมาบนพื้น แต่สิ่งที่เห็นตอนเนี้ย คือพวกใบไม้เหล่านั้น มันติดอยู่ตามเนื้อตัวของไอ้จัน แล้วก็อยู่ในปากของมันด้วย คือผมทั้งงงแล้วก็ไม่รู้จริงๆว่า มันเป็นไปได้ยังไง แต่ก็ใจชื้น แล้วก็คิดว่าโชคดีมากๆเลย ที่พรานกุยเนี่ยมีวิชาอยู่บ้าง แล้วถึงตอนนั้น พวกเราก็เลยพยายามปลุก พยายามเรียกไอ้จันให้ตื่น แล้วพอตื่นขึ้นมา ผมก็พอจะเข้าใจได้นะครับ ว่ามันกลัวมาก แล้วก็ขนลุกมากขนาดไหน มันก็เลยสติแตก จนพรานกุยต้องบอกว่า มึงใจเย็นๆก่อน มึงรอดตายแล้ว แล้วก็เอาน้ำกินที่เตรียมมา ราดหัวมัน ก่อนที่จะพามันเดินออกมา จนหลังจากที่ออกมาได้ในวันนั้น ทางผู้นำชุมชนเขาก็ช่วย โดยที่เขาเอาตัวของไอ้จัน ไปไว้ที่บ้านของเขา แล้วก็ทำพิธีต่างๆให้มัน ซึ่งในวันนั้น หลังจากที่มันตั้งสติได้แล้ว มันก็เล่าให้พวกเราฟังว่า เมื่อคืนเนี่ย ตอนที่ผมกำลังยืนคุยกับพรานกุยอยู่ มันก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงสาวอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่า ทำไมตัวของมันเอง ทั้งๆที่เชื่อฟังพรานกุย เชื่อทุกอย่างที่พรานกุยบอกมา แต่มันกลับควบคุมตัวของตัวเองไม่ได้ ก็เลยยื่นมือไปจับที่แขนของเขา แล้วหลังจากนั้นนะครับ มันก็บอกว่ามันจำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีตอนที่ว่า มันกำลังถูกลากเข้าไปในป่าแล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ย กำลังเลียแขนซ้ายของมันอยู่ หลังจากนั้นเขาก็เลยทำพิธีกันต่อ แล้วก็เอายาอะไรต่างๆพวกสมุนไพร เอามาให้มันกินมาทาแผลให้มัน จนตัวของไอ้จัน มันก็เหมือนกับจะดีขึ้น และจนหลังจากที่เวลาผ่านไป พอเอาตัวของไอ้จันกลับมาที่กระท่อม ผมก็รู้สึกได้ว่า อาการของไอ้จันเนี่ยมันแปลก คือมันดูไม่ค่อยเหมือนเดิม นิสัยก็เปลี่ยนไป แล้วท่าทางร่างกายของมันก็ดูอ่อนแอ จนในใจลึกๆของผมเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยครับว่า ไอ้จันเนี่ย มันกำลังจะตาย ตอนนั้นผมก็เลยถามมันว่า ไอ้จัน มึงไหวหรือเปล่าวะ มึงดูไม่ค่อยดีเลย ถ้าไม่ไหวจริงๆ จะออกไปมอบตัวกันไหม กูยอมติดคุก ดีกว่าเห็นว่ามึงต้องตายอยู่ที่นี่ ซึ่งไอ้จันมันก็บอกกับผมว่า ไหว ยังไงกูก็ไหว กูไม่ยอมติดคุกหรอก เดี๋ยวกูนอนพักสัก 2-3 วัน กูก็น่าจะดีขึ้นแล้ว แต่ทว่าหลังจากนั้นเองครับ ก็ปรากฏว่า อาการของไอ้จันมันก็ทรุดลงเร็วมากๆเลย แล้วร่างกายของมันก็ผอม บวกกับยากินที่เป็นยาจริงๆก็ไม่มี ก็ต้องกินแต่พวกสมุนไพร แล้วอาหารการกินก็ไม่สะดวก จะไปหาหมอที่เป็นหมอจริงๆก็ไปหาไม่ได้ จนกระทั่งในคืนหนึ่ง หลังจากที่เวลาผ่านไปไม่กี่วัน ในขณะที่ผมนอนอยู่ ผมก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่า มันมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยมา แล้วก็เป็นกลิ่นที่เหม็นมากๆเลย คือมันเหมือนกับมีตัวอะไรสักอย่างตาย ผมก็เลยนอนไม่หลับ แล้วก็ต้องลุกขึ้นมาดู คือเดินออกไปนอกกระท่อมอะครับ เพื่อไปเดินหาที่มาของกลิ่นนั้น แต่ทว่าหลังจากที่ผมเดินออกไป คุณผู้ฟังครับ ปรากฏว่า ไอ้กลิ่นเน่าที่ผมได้กลิ่น มันกลับได้จางลง แล้วในตอนนั้นเอง พอผมเดินกลับเข้ามา คือมันชัดเลยครับว่า กลิ่นเน่าที่ผมได้กลิ่น มันอยู่ในกระท่อมที่ผมอยู่เอง ผมก็ตกใจมากเลย คิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้จันหรือเปล่า ก็เลยเดินเข้าไปหาไอ้จัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ผมเนี่ยพบว่าไอ้จันยังไม่ตาย แต่ที่มาของกลิ่นนะครับ มันได้มาจากแขนซ้ายของไอ้จัน ตอนนั้นผมก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วหลังจากวันนั้น ผมก็พบว่า แขนซ้ายของไอ้จัน มันค่อยๆเริ่มเน่า เหมือนกับเลือดมันไม่เดิน กล้ามเนื้อของมันตาย จนจากที่เป็นสีเนื้อคนปกติครับ มันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ ผิวหนังก็ค่อยๆเหี่ยวย่น แล้วก็มีแต่กลิ่นเหม็นเน่า จนสุดท้ายครับ พอผิวหนังมันเริ่มแห้งมันเน่าปุ๊บ มันก็เริ่มช้ำเลือดช้ำหนอง จนเนื้อของมัน ก็ค่อยๆหายไป สภาพของไอ้จันตอนนั้นก็คือ มันแทบจะเหมือนกับผีเลยครับ คือมันไม่มีแรงพูดจาก็ไม่รู้เรื่อง เอาแต่เพ้อถึงสิ่งที่มันเจอ แขนก็ใช้การไม่ได้ วันนั้นผมก็เลยเดินเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อไปถามหาคนช่วย แต่เอาเข้าจริงๆอะครับ ก็ไม่มีใครอยากช่วย แต่ก็ยังโชคดีที่ว่า ในชนเผ่าตรงนั้นเนี่ย ก็ยังมีหมอผีอยู่คนหนึ่ง ซึ่งแกก็บอกว่า แกพอจะได้ยินเรื่องเนี่ย จากพรานกุยมาอยู่บ้าง แล้วเดี๋ยวแก จะมาช่วยอาจารย์เอง จนในวันหนึ่งนั้น ซึ่งเป็นวันที่หมอผีแกมา ซึ่งพอแกมาถึงปุ๊บ ทันทีที่แกเห็นแกก็ตกใจมากเลย แล้วแกก็บอกว่า อาการของอาจารย์มันแย่มากแล้ว ทำไมผมถึงเพิ่งไปตาม ผมก็เลยบอกกับแกว่า ผมไม่รู้จริงๆว่าจะมีใครช่วยได้ แล้วอีกอย่าง ถ้านับวันเวลาจริงๆมันเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเอง แล้วผมไม่คิดเลยว่า อาการของไอ้จัน จากที่ดีขึ้นในวันแรก มันจะทรุดลงเร็วมากขนาดนี้ ตอนนั้นหมอผีเขาก็เลยดู แล้วพอดูเพียงไม่นาน หมอผีเขาก็หันมา และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่หมอผีบอกกับผมก็คือ เขาได้บอกว่า ไอ้ผีตนนั้น หรือเสือสมิงอะไรก็ตามแต่ มันกินแขนของไอ้จันไปหมดแล้ว แล้วเอ็งกล้าไหม ถ้ากูเนี่ย จะให้มึงช่วยตัดแขนเพื่อนของมึง พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมอึ้งเลยครับ ที่รู้ว่าจะต้องทำแบบนั้น ก่อนที่หมอผีจะบอกอีกว่า ทางเดียวที่จะรักษาชีวิตของมันได้ ก็คือต้องตัดส่วนที่เน่าทิ้งไป แล้วก็โยนไอ้สิ่งเนี่ย เข้าไปในป่า เพื่อให้มันเข้าไปกินข้างใน แล้วก็ไม่ลามเข้ามาถึงตัว ถึงส่วนอื่นที่เป็นร่างกายของไอ้จัน หลังจากที่ได้ยินแบบนั้น ผมก็คิดอยู่สักพักหนึ่ง แต่สุดท้ายผมก็เอาด้วย เพราะเอาเข้าจริงๆอะครับ กับสถานการณ์กับความเครียด แล้วด้วยอะไรหลายๆอย่างในตอนนั้น มันก็จำเป็นต้องทำจริงๆวันนั้นผมก็เลย เข้าไปหาไอ้จันแล้วก็ พยายามเกลี้ยกล่อมมัน เพื่อจะบอกให้มันยอม เพราะดีกว่าจะให้มันตาย แล้วหลังจากนั้นปุ๊บ พอคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง สุดท้ายไอ้จันมันก็ยอม และพอเรื่องไปถึงชนเผ่าในชุมชนปุ๊บ ก็มีชาวบ้านบางคน ที่อาสามาช่วยแทนผม สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น สุดท้ายผมก็เลยหลบออกมา แล้วถึงแม้จะไม่ได้ดูทุกขั้นตอน แต่ผมก็จำได้เลยว่า ทางหมอผีเนี่ยเอามีดเล่มหนึ่ง เอามาลนไฟ แล้วก็ราดด้วยเหล้าต้ม แล้วหลังจากนั้นนะครับ แกก็ท่องคาถาอะไรบางอย่าง คือเป็นคาถาที่ฟังแล้วน่าขนลุกมาก แล้วพอท่องเสร็จปุ๊บ แกก็เล็งอยู่ 2-3 ที แล้วสิ่งที่แกทำก็คือ แกเอามีดหมอเล่มเนี้ย สับไปที่แขนของไอ้จัน แล้วเสียงที่ผมได้ยินนะครับ ผมยังจำได้ติดหูถึงทุกวันนี้เลยก็คือ ไอ้จันมันร้องลั่นเลยครับ มันร้องโหยหวน สร้างความขนลุกสร้างความหดหู่ ให้กับผมแล้วก็ทุกคนที่ได้ยินเป็นอย่างมาก จนหลังจากพิธีในวันนั้น เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างจบลง คือมันก็น่าเหลือเชื่อมากเลยครับ ที่ในวันถัดไปปุ๊บ พอไอ้จันตื่นขึ้นมา คือมันเหมือนกับปาฏิหาริย์เลย ตัวของไอ้จันเนี่ยดีขึ้นผิดหูผิดตา คือร่างกายแข็งแรงขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็จะมีแต่เพียงว่า เป็นอาการช็อกอาการเสียใจ ที่เสียแขนตัวเองไปข้างหนึ่ง แต่ไม่กี่วันหลังจากนั้นนะครับ พอมันเริ่มทำใจได้ปุ๊บ มันก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ตอนนั้นผมก็โอเคเลย คิดว่าทุกอย่าง มันน่าจะจบแล้ว แล้วเดี๋ยวอะไรอะไรมันก็น่าจะดีขึ้น เดี๋ยวพออาจารย์เริ่มปรับตัวได้ ก็น่าจะใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ปรากฏว่า หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่อาจารย์หายกลับมาไม่นาน มันก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอีก คือผมเริ่มรู้สึกว่า ในตอนที่นอนอยู่ ผมเริ่มกลับมาได้กลิ่นเน่าอีกครั้ง แล้วในคราวเนี่ย เป็นกลิ่นที่ออกมาจากตัวของอาจารย์ ผมก็เลยรีบไปตามหมอผีทันที ซึ่งทางหมอผีเขาก็งงว่า ในเมื่อตัดแขนไปแล้ว ทำไมถึงยังไม่จบอีก มีอะไรเกิดขึ้นอีก เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเขาจะมาดูให้ จนถึงเช้าวันนั้น เมื่อหมอผีมาถึงปุ๊บ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรทราบไหมครับ คือทันทีที่หมอผีเดินเข้ามาหาไอ้จัน เขาก็ถึงกับชะงัก แล้วก็พูดขึ้นมาว่า กูขอโทษ กูไม่น่าตัดแขนมันเลย กูน่าจะปล่อยให้มันตาย แล้วก็ให้มันไปแบบไม่ทรมาน ตอนนั้นผมก็มองหน้าเขาเลยครับ คือผมงงมาก ไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไร แล้วในตอนที่ยืนดูอยู่นั้นเนี่ย ผมก็เห็นอีกว่า ทางหมอผีเขาก็เริ่มท่องคาถาอะไรบางอย่าง แล้วก็จับไปที่ตัวของไอ้จัน แล้วเท่านั้นเองนะครับ เขาก็หันมามองหน้าผม ด้วยหน้าตาเนี่ยที่ไม่สู้ดีเลย แล้วก็พูดกับผมว่า กูขอโทษ กูไม่รู้จริงๆว่าผีมันมีแฝด แล้วแฝดของมัน กำลังกินแขนเพื่อนมึงอีกข้างหนึ่ง ใช่แล้วครับ จากสิ่งที่ผมได้ฟังในวินาทีนั้น ผมไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไงเลย คือมันกลายเป็นว่า ไอ้จันจะไม่ได้เสียแขนแค่ข้างหนึ่ง แต่กลับกลายเป็นว่าผีมีแฝด แล้วแฝดของผีอีกตัวหนึ่ง กำลังกัดกินแขนอีกข้างหนึ่งของไอ้จัน แล้วถ้าหากว่า พวกเราเนี่ยปล่อยไอ้จันให้ตายตั้งแต่แรก มันคงจะไม่ต้องเจ็บปวด แล้วก็ทรมานมากถึงขนาดนี้ แล้วหลังจากนั้น ทางหมอผีก็บอกว่า ในเมื่อเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่ง ถ้าอยากจะรักษาชีวิตของมันไว้เพื่อจะให้มันรอดชีวิต ก็จะต้องตัดอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่า ไอ้จันจะกลายเป็นคนพิการ ที่มีอวัยวะถึงแค่หัวไหล่ แล้วก็เสียแขนทั้งสองข้างไป ซึ่งหลังจากที่ได้ยินแบบนั้น คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า พอมันมาถึงจุดเนี้ย เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเลวร้ายมากขนาดนี้แล้ว ไอ้จันมันก็เลยบอกว่าโอเค มันยอมแล้ว มันยอมให้ตัด แต่จะขอทำใจก่อน แต่ทว่า หลังจากวันนั้นนะครับ ยังไม่ทันที่แขนของมันจะเน่าสนิท ยังไม่ทันได้ทำพิธี ยังไม่ทันได้เตรียมมีดอะไรเลย ก็ปรากฏว่า มันน่าจะรับความเครียดความกดดันไม่ไหวแล้ว แล้วร่างกายก็เจ็บปวดมากด้วย สุดท้ายมันก็ทนไม่ไหว แล้วมันก็ตรอมใจ และสุดท้ายก็เสียชีวิตไปเลย ซึ่งอันที่จริงแล้ว เรื่องราวเรื่องเนี้ย ไม่ใช่เรื่องของผมหรอกครับ แต่เป็นเรื่องที่อาแท้ๆของผมเจอมา ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อตอนหนุ่มๆแล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นปุ๊บ หลังจากที่เพื่อนของอาเสียชีวิตไป อาก็ทนอยู่ไม่ได้แล้วครับ คืออายอมกลับออกมามอบตัว แล้วหลังจากนั้นพอถูกจับ ก็ถูกขังอยู่ในเรือนจำประมาณสัก10 ปี ก่อนที่แกจะป่วย และก็เสียชีวิตอยู่ภายในเรือนจำ และก็นั่นนะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดใน EP นี้ ที่ผมหยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังกัน หากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และก็ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนจบด้วย สวัสดีครับ